สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูกิจกรรมที่เข้ามาสักพักแล้วนะครับ ก็เป็นอัป patch ใหม่นะครับ ก็มีฮีโร่ปรับมากมายโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือลิปโป้นะครับ มี skin เข้าใหม่วิบวับมาก รู้สึกจะเป็น Miracle มั้ง ก็ได้กิจกรรมเสริมเข้ามานะครับ ก็เป็นการฝึกของ Lu Bu นะครับผม ทำภารกิจรับฮีโร่ฟรีนะครับ ก็ทำภารกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คอิน กดไลค์ให้เพื่อนหลังเลิกหลังจบเกมนะครับผมช่วยเหลือหรือสังหารนะครับผมจับคู่ด้วย Lu Bu ก็มีนะครับนี่เลย ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะ ทุกวันเราก็จะได้แต้มสะสมนะครับมาเรื่อยๆ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาถึงวันที่ 18 สิงหานะครับผม วันนี้เราก็สะสมมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ มีรางวัลไม่ว่าจะเป็น Lu Bu เช่านะครับผมแล้วก็มีดอกกุหลาบนะครับ มีท่าเต้น Lu Bu สายสะบัดนะครับผม แล้วก็เป็น Spear Fisher นะครับผมเป็น skin ทะเลอะของ Lu Bu นะครับผมเป็นเช่านะ แล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะมารับกันนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยกดเปิดนะครับผม ผมก็จำไม่ได้มีอะไรบ้าง รู้สึกจะเป็นถาวรหมดเลยนะครับ จะเป็นฮีโร่ฮีโร่ฟรีถาวรนะ ก็จะมี Lu Bu Lu Bu ก็น่าเล่นนะครับผม patch นี้แล้วก็อีชาก็น่าเล่นมากนะครับผมไอตัวฟูบอลน่ะ ตีแรงมากตีไวด้วยนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นอ้อยนะครับผม RE ตัวที่ 4 จะเป็นโทน carry นะ ตัวที่ 5 จะเป็นสกัดนะครับ ถ้าใครมีครบแล้วก็สามารถเลือกเป็นลูกแก้วได้นะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นรหัสรองผมนะครับ ก็เลยไม่มีฮีโร่ถาวรสักตัวเลย เราจะเอาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ผมเอาเป็น แต่ละตัวก็จะเป็นตำแหน่งต่างกันนะ fighter mage assassin carry tank อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดว่าเอา RE น่าจะ work สุดนะ คือผมเล่นเป็น mage นะครับอีชาน่าสนใจแต่ว่า เอาอีชาแล้วกันนะ patch นี้มันน่าเล่นจริง เอาอีชาแล้วกัน ก็ได้ฮีโร่ฟรีถาวรหนึ่งตัวนะครับ ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ เสียงผมแหบๆนะครับผม คลิปช่วงสัปดาห์นี้ผมเสียงผมแหบหมดเลยนะเพราะผมป่วยๆอยู่นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย